ไป
สวัสดีครับ ผมจากฝ่าย support นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ตัวเครื่องสแกน ซี ไอ เอฟ เจ็ดหก เอส นะครับ หรือว่าตระกูล Series S ที่เป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ กับตัวโปรแกรม เอส เอ พี Premium Time Series แปด นะครับ ก็คือการตั้งค่าเชื่อมต่อเครื่องนะครับ อันนี้สังเกตตัว ไอ พี address นะครับ ที่ผมตั้งไว้เนี่ย ไอ พี ช่อง ไอ พี อุปกรณ์จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้า นะครับ จุดสองสองสี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่โปรแกรมครับ สังเกตนะครับที่โปรแกรมผมจะตั้งค่าตรงกันเลยนะครับ รุ่นจะเป็น ซี ไอ เอฟ เจ็ดหก เอส นะครับ แล้วก็ ไอ พี จะเป็น จุดเก้าจุดสองสองสี่ นะครับ ก่อนเชื่อมต่อนะ เดี๋ยวผมจะลอง ping ไอ พี ให้ดูนะครับ ว่า ไอ พี ping เจอไหมนะครับ นี่ครับ ตัว ไอ พี อุปกรณ์ ping เจอปกตินะครับ มาลองเชื่อมต่อดูครับ สังเกตสถานะด้านล่างนะครับ ขึ้นว่าเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราตั้งค่าอะไรผิดไปนะครับที่ตัวเครื่อง กดเข้าเมนูนะครับ ตั้งค่า ไปที่เครือข่ายครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นตัวเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ จะมีโหมดเข้ามานะครับ เป็นหัวข้อแรก ตัวโหมดตอนนี้มันเป็นอินเทอร์เน็ต เราตั้งผิดนะครับ ถ้าการเชื่อมต่อผ่านวงแลนหรือว่าเชื่อมต่อด้วยสายแลนเนี่ย จะต้องตั้งค่าเป็น local ครับ ต้องตั้งค่าแบบนี้นะครับ สังเกต ไอ พี ยังเป็น ไอ พี เดิมนะครับ ที่มีการตั้งค่าไว้ ส่วนเรื่องโหมดนะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าที่เปิดบริการตัว On Cloud นะครับสำหรับตัวเครื่อง สาม รุ่น ซี ไอ เอฟ เจ็ดห้า เอส เจ็ดหก เอส แล้วก็ เจ็ดเจ็ด เอส นะครับ ที่มีการลงทะเบียน On Cloud ไว้ โหมดจะตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ถ้าเชื่อมต่อผ่านวงแลนตามปกติเนี่ย จะตั้งเป็น local ครับ แบบนี้ แล้วก็เซฟครับ เราออกมา มาดูการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง สังเกตว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อเครื่องนะครับ สวัสดีครับ